เอาละก่อนอื่นต้องแย่งพิมพ์ก่อนว่ามาเม้นแรก อ้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ย คลิปเพิ่งมา แต่มีคนแย่งคอมเมนต์แรกไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ไอคนที่คอมเมนต์คนแรก ถ้าเจอตัวเมื่อไหร่ละโดน ดำ นายพูดกับใครงั้นเหรอ กูคุยกับคนดู คนดูไหนอะอย่าไปสนใจไอตัวประกอบใส่ชุดสีแดงนั่นเลยครับคุณผู้ชม เรื่องราวในซีรีส์นี้ ผมคือพระเอก สงสัยตั้งแต่โดนระเบิดในครั้งนั้น ดำเองก็เพี้ยนไปเลย นั่นสิ ชอบพูดอยู่คนเดียว แถมพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง พวกเราแย่แล้ว มีสัญญาณแจ้งเตือนภัยปีศาจน่ะ ไหนอะไม่เห็นจะมีปีศาจสักตัว หรือว่าเรามาผิดที่หรือเปล่า ไม่ผิดนะ ถ้าตามสัญญาณแจ้งคือตรงนี้ พวกเราฮีโร่มากันพอดีเลยกำลังต้องการให้ช่วย ไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วไอ้พวกปีศาจอยู่ไหนอะพวกปีศาจนะเราพอจัดการกันเองได้ครับ แต่ว่าชายชาวอินเดียคนนั้นน่ะ คือตัวอันตราย ชายชาวอินเดียงั้นเหรอ ใครวะ โอ้โห เปิดตัวแบบ slow motion ด้วย แถมมีเสียงดนตรีประจำตัวอีก ไอ้นี่ต้องมีบทสำคัญแน่เลย นี่ นายคือ บอลิวูดแมนไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงโจมตีประชาชนล่ะ หรือว่าจะถูกพวกปีศาจล้างสมองไปแล้ว จะอยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าเท่ขาดใจเลย นี่แค่เป่าลมออกจากปากยังแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มันดูดลมเข้าไปอีกแล้ว น้อยแน่ คิดจะจัดการกูด้วยลมปากงั้นเหรอ พลังหมัดแบบไซตามะ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ ง้างมาแล้ว ง้างมาแล้ว เอ้ย โอ้ยปวดหัว นายฟื้นแล้วอย่างนั้นเหรอ ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ทำไมมันร้อนจังอะ อยากจะกินอะไรสักหน่อยไหมครับท่านฮีโร่ เฮ้ย นี่มันปีศาจนี่วา เดี๋ยว พวกเขาไม่ใช่ปีศาจ พวกเขาช่วยชีวิตเราเอาไว้ ช่วยชีวิตงั้นเหรอ พวกกระผมคือเผ่ามิโนทอร์ขอรับ มนุษย์อย่างพวกท่านชอบเหมารวมว่าพวกผมคือปีศาจ กระผมกากาป้าเป็นหัวหน้าเผ่าของที่นี่ แล้วจับกูสองคนมาขังที่นี่ทำไม เปล่าเลยครับเปล่าเลย กระผมรักษาพวกคุณสองคน อามิดคงรุนแรงกับพวกคุณมากไปหน่อย อามิดเหรอ หมายถึงไอ้คนอินเดียคนนั้นน่ะนะ ใช่แล้วครับ จริงๆแล้วอามิดน่ะคือฮีโร่อันดับที่2ของคลาส A แต่ว่าอยู่ๆก็ลาออกจากกระทรวงฮีโร่ ชื่อเดิมของเขาคือบอลิวูดแมน อามิดคือฮีโร่ของพวกเรา ถ้าไม่มีเขา พวกเราคงจะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว หมายความว่า ไอ้นั่นมันปกป้องปีศาจงั้นเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าพวกเขาไม่ใช่ปีศาจ แล้วทำไมไอ้คนกล้ามโตแบบนั้นจะต้องมาปกป้องพวกนายด้วย คงเพราะว่าเขาเป็นฮีโร่ที่แท้จริงแล้วมั้งครับ ฮีโร่ที่ไม่มีฝ่าย ฮีโร่ที่ไม่ขึ้นตรงกับใคร ฮีโร่ที่ปกป้องทุกๆชีวิต พวกเราชาวมิโนทอร์ถูกมนุษย์ล่าจับไปเป็นอาหารนับร้อยร้อยปีแล้ว มนุษย์จับพวกนายกินงั้นเหรอ ใช่แล้วขอรับ เมียของผมกลายเป็นเนื้อสเต็กให้พวกมนุษย์ที่มีเงิน คุณกากาป้า ผมเสียใจด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ชาวมิโนทอร์หรอกนะครับ ที่ถูกมนุษย์ล่าเป็นอาหาร เผ่าพันธุ์อื่นๆ ล้วนต่างโดนมนุษย์เอาเปรียบกันทั้งนั้น แต่ว่าตั้งแต่เด็กๆ โรงเรียนสอนตลอดว่าปีศาจนั้นชั่วร้าย แล้วก็มนุษย์เป็นคนดี ในสงคราม ใครชนะก็เป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์กันทั้งนั้นล่ะครับ จริงอยู่ว่ามันมีเผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้าย และจับมนุษย์กินเป็นอาหาร แต่ว่าไม่ใช่สำหรับพวกเรา ไม่ใช่สำหรับทุกเผ่าพันธุ์ พวกเราเองแค่อยากมีชีวิต อยู่อย่างสันติ นี่แสดงว่าในสายตาของเผ่าพันธุ์อื่นๆ มนุษย์คือปีศาจงั้นเหรอ มิตินี้ถึงได้ชื่อว่ามิติปีศาจยังไงล่ะครับ เพราะว่าพวกมนุษย์ได้ยึดครองมิตินี้ไปหมดแล้ว ท่านผู้ชม EP นี้หักมุมเฉย มิติปีศาจแต่กลายเป็นว่าปีศาจจริงๆ ก็คือมนุษย์นี่เอง นั่นเขาคุยกับใครเหรอขอรับ เขาชอบพูดคนเดียวนะ แล้วในเมื่อรู้ว่ามนุษย์มันอันตรายทำไมยังช่วยพวกเราสองคนอีกอะทำไมไม่ฆ่าทิ้งซะเลย ถ้าฆ่าพวกคุณสองคน ฮีโร่ที่เก่งกว่าพวกคุณก็จะมากันอีก ถึงตอนนั้นพวกเราชาวมิโนทอร์ก็คงสู้ไม่ไหว อย่างที่บอกพวกเราต้องการสันติภาพ ก่อนหน้านี้พวกเราพยายามหนีให้ห่างไกลจากพวกมนุษย์ แต่ว่าลูกชายของผมถูกพวกมนุษย์จับตัวไป พวกผมจึงรวมกำลังเท่าที่พอจะหาได้ไปช่วยกลับมา แล้วก็เกิดการต่อสู้ก่อนที่พวกคุณจะมา แล้วลูกชายของคุณปลอดภัยดีไหมครับ คาคาร์ลอตมานี่สิ พวกเขาจะไม่ทำร้ายผมใช่ไหม จะไม่มีใครทำร้ายเธอทั้งนั้นเด็กน้อย ฉันสัญญา ขอโทษแทนเผ่าพันธุ์ฉันด้วยนะไอ้หนู เผ่าพันธุ์ฉันมันเลว พวกที่จับตัวผมไป เกือบฆ่าผมแล้ว แต่ว่าโชคดีที่รอดมาได้ แต่ว่าพวกที่ตามไปช่วยก็ ญาติญาติของผมถูกจับไปหลายคนเลยครับ พวกนั้นจะต้องถูกจับกินแน่ๆ ถึงว่าที่เกิดเหตุมีแต่คน มันเป็นความผิดของผมเอง ถ้าผมไม่ซน พวกนั้นก็คงไม่ถูกจับไป ไอ้แดง กูว่าได้เวลาไปแล้ววะ นายคิดเหมือนฉันเป๊ะเลย ถล่มร้านอาหารนั้นกัน
ถล่มร้านอาหารกัน
ให้เป็นหน้าที่ฉันเองไอ้หนู ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอฝากชีวิตเผ่าพันธุ์ของพวกเราไว้กับคุณทั้งสองด้วยนะครับ ฮีโร่ นี่ไอ้พวกปีศาจปล่อยเพื่อนฉันออกมาเดี๋ยวนี้ เราดูจาก GPS พวกนั้นอยู่ที่นี่ ปล่อยพวกเขาออกมาซะ ถ้าไม่ปล่อยออกมาแล้วก็ พวกเรานะ่ะพาฮีโร่ที่เก่งกว่าพวกเรามาด้วย เอ๊ะ นั่นแดงกับดำนี่ พวกนั้นคงจะกลัว เลยปล่อยตัวออกมาสินะ แดง นายไม่เป็นไรนะ ฉันปลอดภัยดี ว่าแต่นายทำยังไงนะ พวกนั้นถึงปล่อยตัวออกมา หรือว่านายจัดการหัวหน้าใหญ่ไปแล้ว เปล่าเลย พวกเขาไม่ได้อันตราย แต่กลับช่วยชีวิตพวกฉันเอาไว้ อะไรนะ ปีศาจช่วยชีวิตนายงั้นเหรอ พวกเขาไม่ใช่ปีศาจด้วย พวกเขาก็แค่เผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งเหมือนกับพวกเรา พวกเราตั้งหากที่เป็นปีศาจของพวกเขา นี่ แดงกับดำ พวกนายโดนล้างสมองไปแล้วหรือเปล่า ใช่ ปีศาจน่ะทำร้ายมนุษย์ และมนุษย์ก็ทำร้ายปีศาจ พวกนายจำได้ไหม ตามประวัติศาสตร์ของมิติเรา มนุษย์ข้ามมายังมิตินี้โดยรอยแยกมิติ หลังจากนั้นก็ค่อยๆกระจายอำนาจ และยึดพื้นที่ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ พวกเขาจะมองเราว่าเป็นปีศาจก็ไม่แปลก ที่กระทรวงฮีโร่ถูกตั้งขึ้นมา ก็เพราะจะได้มีทหารรับจ้าง เอาไว้จัดการเผ่าพันธุ์ที่ตัวเองต้องการ หลังจากนี้พวกเราจะออกจากกระทรวงฮีโร่ จะเลิกเป็นฮีโร่แล้วอย่างนั้นเหรอ เราจะยังเป็นฮีโร่ แต่ว่าเป็นฮีโร่ให้กับทุกๆเผ่าพันธุ์ เหมือนกับที่บอลิวูดแมนเป็น แต่ว่าถ้าทำแบบนั้น พวกเราจะเอาเงินสนับสนุนจากไหนล่ะ นายอยากเป็นฮีโร่ หรืออยากมีอาชีพเป็นฮีโร่กันแน่ ฉันอยากเป็นฮีโร่ ฉันเองก็อยากเป็นฮีโร่ ฉันด้วย งั้นพวกเราขบวนการปิกนิกเรนเจอร์ คือฮีโร่ของทุกๆเผ่าพันธุ์ แล้วใครยืนอยู่ตรงนั้นวะน่ะ คุยกันซะต้องนาน เอาซะกูยืนเมื่อยเลย นั่นซอมบี้แมน ฮีโร่อันดับที่ 5 ของคลาสเราไง พวกฉันตามเขามาช่วยน่ะ เผื่อว่าสู้ไม่ไหว ก็ปัญหาจัดการได้แล้ว ตัวประกอบอย่างมึงก็กลับบ้านได้เลย จะกลับได้ยังไงเล่า เห็นอยู่ว่านี่มันหมู่บ้านปีศาจชัดๆ แถมยังเป็นปีศาจมิโนทอร์ที่กระทรวงต้องการซะด้วย คือว่าพวกเขาไม่ใช่ปีศาจหรอกนะ แค่เผ่าพันธุ์มนุษย์วัว ปีศาจชัดๆ สภาพมึงปีศาจกว่าไอ้พวกนั้นอีก ถ้าพวกนายจะไม่จัดการ ฉันจัดการคนเดียวก็ได้ จะไม่มีใครจัดการพวกเขาทั้งนั้น น้อยแน่ เป็นฮีโร่อันดับต่ำกว่าฉันแท้ๆ กล้ามาสั่งฉันอย่างนั้นเหรอ คิดจะเก็บผลงานไว้คนเดียวละสิ กลับไปซะซอมบี้แมน ฉันพูดจริงๆ ถ้านายทำร้ายพวกเขา นายจะต้องสู้กับพวกฉัน บ้าไปแล้ว นี่พวกนายย้ายฝั่งไปอยู่กับพวกปีศาจอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดว่ากระทรวงฮีโร่รู้ พวกนายถูกขึ้นบัญชีดำแน่ บทพูดมึงเยอะจังไวตัวประกอบ กูต่อยมึงหมัดเดียวนี่มึงหายจากการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะบอกไว้ก่อน งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะปิกนิกเรนเจอร์ ขอโชว์ของหน่อยแล้วกัน พวกเรา ลุย ในระหว่างที่ไอ้สี่คนนั้นกำลังออกไปสู้ ผมขอพูดถึงสินค้าจากช่อง Picnic Cartoon หน่อยนะครับ เสื้อ Picnic Cartoon รุ่นใหม่ออกวางขายแล้ว เป็นลายอีโมจิ pixel art จากตัวละครน่ารักน่ารักถึง 20 ตัว โดยเฉพาะมีรูปพระเอกสุดหล่ออย่างผม ที่ทำหน้าตาอ้อนอยู่ตรงนี้ มีตั้งแต่ไซส์เด็กจนถึงไซส์ผู้ใหญ่ ราคาตัวละ 390 บาท เปิดให้สั่งจองตั้งแต่วันที่ 2 สิงหา ถึงวันที่ 12 สิงหา สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป หรือคอมเมนต์ปักหมุด หรือทักหาเพจ Picnic Cartoon ดำ นายมัวคุยกับใครอยู่ พวกเราสู้ไม่ไหวถ้าไม่มีนาย เออ ขายของแป๊บเดียว เอาละไอ้เจ้าของช่อง พูดโปรโมทให้ขนาดนี้ ถ้าฉากนี้ยังให้แพ้อีก โดนกูแน่ พลังหมัดแบบไซตามะ เป็นไงเล่า พลังขายของเอาใจเจ้าของช่องน่ะ หัวหลุดไปเลย นี่นายฆ่าเขาเลยอย่างนั้นเหรอ แค่ต่อยเบาๆเอง ไม่รู้ว่าหัวมันจะหลุดง่ายขนาดนี้ ใช่แล้วแหละ แกน่ะต่อยเบาจริงๆ ยังไม่ตายเหรอเนี่ย คิดว่าทำไมฉันถึงได้ฉายาว่าซอมบี้แมนกันล่ะ งั้นก็อีกหมัด รอบนี้กูจะเอาให้ตัวแตกเลย ก่อนแกจะชก ฉันขอชกแกก่อนแล้วกัน ปืนใหญ่ซอมบี้ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เจ้านี้ทอดแขนได้ด้วย แต่เดี๋ยวเดี๋ยว ในเมื่อพวกแกคิดจะปกป้องปีศาจแล้วล่ะก็ พวกแกเองก็คือปีศาจ นี่นายไม่เข้าใจหรือไง เขาเองก็เป็นแค่เผ่าพันธุ์หนึ่ง ฉันไม่สน หน้าที่ของฉันคือการรับใช้กระทรวงฮีโร่ ทำไมถึงมาสู้กันตรงนี้ล่ะครับ ไอ้เจ้าหนูโผล่มาทำไมเนี่ย เอาล่ะได้เวลาเอาจริงสักที เริ่มจากไอ้ปีศาจเด็กนั่นก่อนเลย โตไปจะได้ไม่เป็นปีศาจที่ชั่วร้าย กระสุนซอมบี้ ฉากนี้แม่งโคตรเท่เลยกู แต่แม่งเจ็บจัดเลยโว้ย เข้าไปหลบข้างในสิ นี่พวกแกยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องปีศาจเลยอย่างนั้นเหรอ แต่แค่นี้ไม่ตายหรอกโว้ย เพราะว่ากูน่ะ เป็นพระเอกของเรื่องนี้ งั้นนะต่อไป ฉันจะยิงที่หัวของแก แล้วมาดูกันว่าแกจะตายหรือเปล่า ดำกำลังตกอยู่ในอันตรายเหล่าปิกนิกเรนเจอร์จะสามารถต่อกรกับซอมบี้แมนได้หรือเปล่า โปรดติดตาม เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ยไอเสียงบรรยาย ก็ใกล้จบตอนแล้วไง ฉันก็ต้องออกมาพูดสิ จบได้ไง ไม่เอาจบแบบนี้ มึงออกไปก่อน เอางั้นก็ได้ เอาต่อเลย ตายซะเถอะ ยังไงกูก็ต้องไม่ตาย ยังไงก็รอด บอลิวูดแมน นั่นไง รอดจนได้ บอลิวูดแมนอย่างนั้นเหรอ นี่แกก็เป็นพวกเดียวกับพวกนี้อย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่ เป็นไง ยืนเท่ ไม่ตอบโต้ งั้นก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเลย ว่าฮีโร่คลาส A อย่างนาย กับฮีโร่คลาส B อย่างฉัน ถ้าได้มาสู้กันจริงๆแล้ว ใครจะอยู่เหนือกว่ากัน บางทีถ้าฉันจัดการนายได้ ฉันอาจจะได้ขึ้นเป็นฮีโร่คลาส A ด้วยก็ได้ ฉันจะทำให้ปีศาจในนี้กลายเป็นซอมบี้ทั้งหมด ซอมบี้แมนจะเปลี่ยนให้เหล่ามิโนทอร์กลายเป็นซอมบี้ทั้งหมด ขบวนการปิกนิกเรนเจอร์จะสามารถหยุดยั้งวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้หรือไม่ โปรดติด มึงจะรีบจบไปไหนเล่า ให้จัดการไอ้นี่ให้เสร็จก่อนดี แต่ว่าตอนนี้ไม่มีบทเหลือแล้วนะ ไม่มีบทเหลือเลยเหรอ ไม่มีแล้ว งั้นเดี๋ยวกูเขียนต่อเอง เอาเป็นว่ารอยแผลจากกระสุนที่ดำโดนยิง ก็หายไป อารมณ์แบบมี healing factor แบบวูฟเวอรีน แล้วจะให้มีวิธีไหนจัดการซอมบี้แมนล่ะ ให้ซอมบี้แมนสามารถตายได้ หากโดนกระดูกของตัวเองทิ่ม เอา จะเอายังไงก็เอากัน นี่ไอตัวประกอบ ถึงเวลาตายของมึงแล้ว กรงเล็บแบบวูฟเวอรีน ท่านครับ ขบวนการปิกนิกเรนเจอร์ฮีโร่คลาสบีของเราย้ายฝั่งไปปกป้องเหล่ามิโนทอร์ครับผม งั้นก็สั่งขึ้นบัญชีดำพวกมัน ฮีโร่คนไหนที่ฆ่าพวกมันได้ จะได้เงินรางวัล เหล่าปิกนิกเรนเจอร์กลายเป็นศัตรูของกระทรวงฮีโร่ และเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง นี่จบได้ยัง จบได้แล้ว ป่านนี้ไอ้เจ้าของช่องตัดถึงเช้าแล้วมั้ง โปรดติดตามตอนต่อไป แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อกันด้วยนะ